สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะครับ ในแถบภาคอีสานจะเยอะมากนะครับ ส่วนมากคนภาคอีสานจะรู้ดีนะครับ ว่าต้นอันนี้คือต้นอะไรครับ เด็กๆชอบมากครับ ชอบผลของเขามากครับ ไปดูกันครับว่าทำไมเด็กๆถึงชอบผลของต้นอันนี้ครับ ไปดูกันครับ
ครับมาดูส่วนใบของเขากันบ้างนะครับ นี่นะครับใบของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ มีสีเขียวมันวาวนะครับ หน้าใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ในส่วนของหน้าใบนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดู นี่นะครับ ในส่วนของหน้าใบของต้นเล็บแมวนะครับ จะมีสีเขียวมันวาวเหมือนรูปใบพายเรือสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ในสมัยเด็กๆผมชอบกินมากนะครับ นี่ในส่วนของหลังใบเขาก็เช่นกันนะครับ จะมีรูปตีศูนย์นะครับ มาดูส่วนของผลของเขากันบ้างครับ นี่นะครับ ผลสุกจะสีดำนะครับ จะออกตามโคนหนามนะครับ ย้ำว่าออกตามโคนหนามนะครับ ก้านของเขาจะมีสีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนใบและหนามจะอยู่ติดกันนะครับ นี่นะครับดูดีๆ อันนี้คือส่วนผลที่ยังไม่สุกนะครับ จะสีเขียวนะครับ ผลของเขาจะติดหนามเลยนะครับ จะอยู่ใกล้หนามมากนะครับ นี่นะครับ ดูดีๆ ผลสุกของเขาจะสีน้ำตาลเข้ม ผลไม่สุกก็จะสีเขียวนะครับ ผลสุกมากๆก็จะสีดำนะครับ ดำแกมเขียวนะครับ ส่วนมากใบของเขาจะอยู่ติดหนาม และผลของเขาก็จะอยู่ติดหนามนะครับ จะอยู่ติดกันเลยหนามใบและผลนะครับ จะอยู่ติดกันนะครับ จะมีผลเรียงรายกันตามก้านไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่นะครับดูสมัยเด็กๆผมชอบมากนะครับ ใครที่เคยผ่านสมัยเด็กๆมาก็จะจำได้นะครับ สมัยเด็กๆในแถบภาคอีสานเรานะครับ บ้านป่าบ้านดอยนะครับ จะรู้จักดีนะครับ ต้นเล็บแมว <laughs> จะพากันแบบตอนเด็กๆนะเลิกเรียนมาก็จะพากันไปหาหมากเล็บแมวกินนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ย้ำนะครับว่าผลของเขาจะออกในช่วงหน้าหนาวและสุกในช่วงหน้าหนาวนะครับ <laughs> นี่นะครับสวยงามมากนะครับ ไปดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับทีนี้
ครับมาดูตำรายาไทยกันบ้างนะครับสำหรับสรรพคุณของต้นเล็บแมวกันครับ เปลือกลำต้นและรากนะครับ ใช้ต้มน้ำดื่มนะครับ ขับปัสสาวะ ใครที่ปัสสาวะขัดนะครับ เป็นยาขับปัสสาวะชั้นดีนะครับ และแก้ฝีในมดลูกนะครับ และก็แก้มดลูกพิการด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของรากเปลือกลำต้นนะครับ และมีสรรพคุณในทางแก้โรคเบาหวานได้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ใช้เปลือกลำต้นและรากนะครับ ไปต้มกินเพื่อลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ อันนี้คือสรรพคุณเด่นๆของเขานะครับ ส่วนผลของเขานะครับ ผลของเขาก็มีประโยชน์นะครับ ผลสุกนะครับ ผลสุกนะครับ ช่วยขับเสมหะแก้ไอนะครับ ใครที่คอแห้งก็สามารถกินผลของเขาให้ชุ่มคอได้นะครับในนี้ในส่วนของผลของเขานะครับ แก้ไอคอแห้ง และเป็นยาระบายชั้นดีด้วยนะครับ ในส่วนของผลของต้นเล็บแมวนะครับ ส่วนในทางต่างประเทศนะครับ จะใช้ต้นเล็บแมวนี่แหละครับ ไปเป็นนำเป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับกระเพาะนะครับ ใครที่กรดเกินในกระเพาะอาหารไม่ย่อยนะครับ ฆ่าเชื้อขับพยาธินะครับ ฆ่าพยาธิได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ฆ่าเชื้อในกระเพาะอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ลดกรดในกระเพาะอาหารด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของต่างประเทศที่เขานำไปปรุงเป็นยานะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระเรื่องพืชนะครับสรรพคุณของต้นเล็บแมวในภาคอีสานบ้านเรานะครับ ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ